สวัสดีครับ ผมพัฒน์ ภัคกรสุรรัตน์ นักวางแผนการเงิน เอฟ ซี เอช เอฟ พี ซี เอช แอล พี ครับ การวางแผนการเงินในชีวิตของคนเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนเกษียณ วางแผนทุนการศึกษา วางแผนคุ้มครองสุขภาพ วางแผนคุ้มครองค่าใช้จ่ายครอบครัว และอีกหลายๆอย่าง แต่มีแผนหนึ่งครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการวางแผนส่งมอบมรดกนะ ทรัพย์สินที่เรามีอยู่ในตอนนี้เนี่ยสักวันก็จะต้องถูกส่งมอบให้กับครอบครัวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูก เป็นภรรยา เป็นสามี เป็นคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าถ้าเราไม่มีการวางแผนเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดความยุ่งยากให้กับทายาทของเราได้นะไม่ว่าจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ คงเคยเห็นในข่าวว่ามีการแข่งแย่งมรดกกันนะมีข่าวอยู่เยอะแยะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีการวางแผนอย่างเป็นระบบให้เสร็จเรียบร้อย ตั้งแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะสามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ การวางแผนมรดกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยาก ขอให้ทำความเข้าใจมันให้ดี วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ถึงเรื่องของตั้งแต่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมรดก เรื่องของการแบ่งมรดกตอนที่เจ้ามรดกเสียชีวิตแล้ว หรือว่าตอนที่เจ้าของทรัพย์สินยังมีชีวิตอยู่แบ่งกันยังไง อ่า แล้วก็เรื่องของเอ่อการนำเอาประกันชีวิตเนี่ยมาช่วยในการร่วมจัดการวางแผนให้มีประสิทธิภาพสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจะเป็นยังไง วันนี้เราจะได้เรียนรู้กันทั้งหมดนี่เลย แล้วติดตามชมครับ